ตอนนี้เดินทางไปเก็บมะนาวนะครับ โชกุน ทอมมี่กับ อะไรจะ ฮะ ปุยครับทอมมี่กับปุยครับ นี่โชกุนครับ เก็บมะนาวที่นานะครับ บรรยากาศ ท้องนานะครับ ข้าวงามครับแต่ว่าขาดน้ำครับ ทางลงไปนานะครับนะครับ ถึงที่หมายแล้ว โอเค
ลง
ข้าวในนานะครับ งามครับแต่ว่ามีน้ำครับ นี่เพื่อนโชกุนครับ ไอ้ปุ๋ยกับไอ้นั่นครับ โด ตรงนี้ป่ามะนาวนะครับผมที่ผมเอามาลงครับ ไปกุนเดิน ฮะ ก็เกี่ยว ต้นไม้เลยค่ะ นี่สวนมะนาวครับ นี่นาข้าวครับ แต่ขาดน้ำนะครับผมเพราะว่า ฝนยังไม่ตกครับ แต่ตกมาในงามเลยครับผม ตรงนั้นจะเป็นต้นประดู่นะครับ ปลูกตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมนะครับ เริ่มโตแล้วครับผม เมืองหมักนาวครับพี่น้อง ปีนี้ดกขนาดครับผม หมักนาวดกขนาดเลยครับปีนี้ ครับ ตอนนี้ก็บ่เป็นราคานะครับผม ตอนนี้บักขามครับ บักนาวช่วงนี้บ่เป็นราคาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไปแบ่งพี่แบ่งน้องครับ อยู่ระยองนะครับ ตัวนี้ต้นมะม่วงครับ ตรงนี้สระนะ สระที่ขุดนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำนะครับ น้ำจากหน่อยแล้ว เพราะว่าสูบใส่เขานะครับผม ตรงนั้นจะเป็นต้นมะพร้าว ต้นมะขามเทศนะครับ ขามแปรบ้านเฮาครับ ครับ เกษตรพอเพียงนะครับผม แต่ว่าขาดน้ำนิดนึงครับผม ปัจจัยหลักก็คือน้ำนะครับ ที่เฮ็ดเกษตรได้ เดี๋ยวที่ขุดสระเพิ่มนะครับผม เพราะว่าให้เขามาเบิ่งเจาะบาดาลแล้วครับ แต่ว่าน้ำมันบ่มีครับ น้ำมันบ่หลายก็เลยบ่ได้เจาะครับ เขาบ่เจาะให้ นี่ครับ มะนาวครับผม เดี๋ยวพาเดินไปเลาะเบิ่งทางมันนะครับ กับมะขามเทศนะครับผม ต้นมะขามเทศ ขามแปรครับ หวานนะครับผม เอามาจากเพชรบูรณ์นะครับผม เอามาจากเพชรบูรณ์ครับ ปุ๋ยลงเล่นน้ำนะครับผม บางแก้วนะครับ เป็นบางแก้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นป่าบักนาวที่เมืองมหันนะครับผม นี่ขามเทศนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นต้นม่วงครับ ต้นมะม่วง ต้นขามเทศนะครับ นี่ครับพื้นที่อีกครับ สิใช้เฮ็ดนานะครับผม ข้างบน อันนี้จะเป็นต้นประดู่ครับ ต้นประดู่ที่ปลูกครับ ปลูกนำคันแทนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับต้นประดู่ครับ ต้นประดู่ปลูกบนคันแทนะครับผม ก็ต้นนี้ก็น่าจะบ่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับ บ่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วครับผม นี่ครับ ฝั่งพุ้นคือกันครับ นี่ครับ ขอบสระก็จะมีต้นมะม่วง ขามเทศนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับ เฮ็ดข้าว เฮ็ดข้าวนะครับผม พื้นที่จะขึ้นไปโน่นครับผม ขึ้นไปต้นไม้ใหญ่ๆครับ กับพื้นที่ที่อยู่นี่ก็ 17 18 ไร่นะครับ ครับผม ข้าวปีนี้งามครับ แต่ว่าขาดน้ำนิดนึงครับ ถ้ามีน้ำฝนตกมานี่โอเคเลยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบนครับ ตรงทางเข้ามานะครับ นี่ครับ คิดพ้อตอนเด็กน้อยครับ ตอนอยู่มัธยม ตอนอยู่ประถมนะครับผม ประถมมัธยมนี่ผม นี่ใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดปลาเบ็ดกบ ติดดีขนาดครับ นี่ครับ ปลาหลายครับอยู่นี่ น้ำสิขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ น้ำจะท่วมตรงงานที่ดำนาเลยนะครับ งานที่หว่านข้าวเลย ปลาหลายครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังขาดน้ำครับ เพราะว่าเราต้องเจาะบาดาลเพิ่มนะครับ จั่งซั้นก็เฮ็ดเกษตรยากลำบากนะ ปัจจัยหลักในการทำเกษตรก็คือน้ำนะครับ ขามเทศดีก็ขายดีนะครับ ตรงหน้าแล้งก็ขายดีครับ ขามเทศ เอโด ปุย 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 เล่นน้ำแล้วครับ รอขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ไอ้ปุยรอขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ นี่ครับ ขึ้นรถแล้วครับ สมาชิก บางแก้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้หมาไทยบ้านเฮาครับ หวงของนะครับผม แต่ว่าถ้าบ่มาจับของจับหยังก็จะบ่ฮ้ายครับ แต่ถ้าจับของแล้วจะกัดนะครับ ฝั่งพุ้นน่ะต้นประดู่เหมือนกันครับ ตรงนี้นะ ใส่เบ็ดนี่ก็ติดดีนะครับ เบ็ดปลาเบ็ดกบ ตรงนี้ติดดีครับ ใส่ลงไปฝั่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับผม นานๆ เทื่อได้มานะครับผม ปุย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  โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับผม โอเคครับ วันนี้พามาชมนาครับ ชมทุ่งครับ เอามาเอาบรรยากาศบ้านนอกเฮานะครับผม ครับ อีสานบ้านเฮาครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ